ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 469 ความแข็งแกร่งของหลิง ทุกคนในนิกายจันทราทมิฬในเวลานี้ ต่างก็เต็มไปด้วยความสงสัย ก่อนที่จะเข้าใจได้ในที่สุดสำหรับระบบความปลอดภัยของนิกายจันทราทมิฬที่แข็งแกร่งและยอดเยี่ยมนั้น ที่จริงแล้ว คนทั้งสามนี้สามารถใช้คัมภีร์กลับเมืองได้ตลอดเวลานั่นเอง หากว่าพวกเขาพบเจอเข้ากับปัญหา หรือสถานการณ์ที่ไม่ดี ก็สามารถถอยกลับได้เลย ถึงแม้ว่าขุนเขาจันทราจะมีค่ายกลที่ร้ายกาจแต่ก็ไร้ซึ่งประโยชน์ และในทวีปแห่งนี้เองก็ไม่เคยได้ยินว่าค่ายกลเวทใดๆจะสามารถป้องกันทักษะมิติได้ ขอเพียงแค่มีคัมภีร์เวทดังกล่าวนี้ การจะสังหารคนทั้งสามนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ความแข็งแกร่งของคนทั้งสามเองก็ไม่ได้อ่อนด้อยเลยแม้แต่น้อย เพราะด้วยมีความสามารถที่จะหนีได้อย่างไม่มีปัญหา และเพราะว่ามีพลังเช่นนี้อยู่ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรนั่นเอง ชูเทียนในเวลานั้นก็กล่าวออกมาอย่างไม่เร่งรีบว่า มูลค่าของหอคอยนำส่งนี้ น้องสาวประมุขคงจะเข้าใจได้ดีแล้วสินะ หอการค้าปาฏิหาริย์ที่ต้องการจะขยายธุรกิจ ในไม่ช้านี้จะทำการสร้างหอคอยนำส่งไปทั่วทุกหนทุกแห่ง และทุกๆมุมของแต่ละอาณาจักร เมื่อหอคอยนำส่งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว มันจะนำพาผลกำไรและผลประโยชน์มากมายมาเลยทีเดียว เหลือล้นจนพวกท่านไม่สามารถจินตนาการถึงได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ต้องการหากำไรจากหอคอยนำส่งนี้ก็ตาม แต่ทุกคนของนิกายจันทราทมิฬก็สามารถซื้อขายคัมภีร์นำส่งเอาไว้กับตัว เพื่อช่วยรักษาชีวิตของตัวเองไว้ได้ หากว่าต้องพบเข้ากับอันตรายที่ไม่คาดคิดแล้วก็สามารถใช้คัมภีร์กลับเมืองได้ในทันทีเลย เมื่อได้ยินดังนั้น ทุกคนในนิกายจันทราทมิฬถึงกับรู้สึกตื่นตะลึง มันมหัศจรรย์จนพูดอะไรไม่ออกเลย นี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่จะพลิกผืนฟ้าพลิกผืนดินเลยไม่ใช่หรือ ในเวลานั้นภายในจิตใจของหยินหลิงซีก็ตื่นเต้นไปมา หอคอยนำส่งนั้นถือว่ามีประโยชน์กับนิกายจันทราทมิฬเป็นอย่างมากเลยไม่ใช่หรือ แต่ก็ใช่ว่านางจะให้คำตอบได้ในทันที อย่างน้อยก็ขอไปยังสำนักงานใหญ่ของหอการค้าปาฏิหาริย์ก่อนแล้วกันถึงจะตัดสินใจ เพราะใครจะรู้ล่ะว่าหอคอยนำส่งนั้นจะสามารถใช้งานได้เหมือนดังที่เจ้าพูดมาจริงๆหรือเปล่า ฮะ พูดอะไรไปก็เปล่าประโยชน์ น้องสาวประมุขเชิญได้ นี่ข้าบอกเจ้าไปหลายครั้งแล้ว เมื่อไหร่จะเข้าใจฮะ ห้ามเรียกข้าว่าน้องสาวอีกเข้าใจไหม ตกลงจ้ะน้องสาว หยินหลิงซือถึงกับเดินสะบัดแขนเสื้อเข้าไปในหอคอยนำส่งทันที ฉู่เทียนก็ให้สัญญาณกับหญิงหญิงแล้วก็เฉินปิงหยี จากนั้นหอคอยนำส่งก็ส่องประกายแสงวับวาวขึ้นมาในทันใด พลังมิติก็คลุมมายังร่างของคนทั้งสี่ ก่อนที่ชั้นบรรยากาศจะสั่นเล็กน้อย นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ลึกล้ำจริงๆสินะ จากสถานที่นี้มันห่างไกลกับป่าแห่งความวุ่นวายหลายหมื่นกิโลเมตรมาก ในขณะที่หอการค้าปาฏิหาริย์ก็อยู่ใจกลางป่าแห่งความวุ่นวาย ห่างจากชายแดนป่าแห่งความวุ่นวาย 5-6 เท่า ถึงแม้ว่าจะมีสัตว์ขี่ในระดับที่สูง ที่มีพลังฝึกตนในระดับเดียวกันกับหยินหลิงซือก็ตาม บางทีแม้แต่เพิ่มความเร็วการเดินทางเป็น2เท่า และใช้เวลาในการเดินทางไม่หยุด ยังต้องใช้เวลา 5-8 วันเลยทีเดียว ระยะทางที่ไกลขนาดนั้น มันจะสามารถทำได้จริงๆนะหรือ แล้วการทำงานของหอคอยนำส่ง จะไม่มีอันตรายจริงๆงั้นหรอ ในหัวของหยินหลิงซือตอนนี้กำลังคิดอะไรมากมายจนว้าวุ่นไปหมด ก่อนที่จะมีคนตบมาที่ไหล่ของนาง น้องสาวประมุข เฮ้ย น้องสาวประมุข เฮ้เฮ้เฮ้ น้องสาวประมุข หยินหลิงซือก็ใจเต้นแรงไปมาไม่หยุดหย่อน นี่พวกเรามาถึงแล้ว หยินหลิงซือถึงกับงงงวยตะลึงงันอยู่อย่างนั้น พื้นที่รอบๆได้ถูกเปลี่ยนไปแล้ว หลังจากที่ประกายแสงจ้าได้หายไป ภาพด้านหน้าและภูมิประเทศก็เปลี่ยนไปด้วย พื้นที่รอบๆแห่งนี้เป็นทุ่งหญ้าที่ดูร่มรื่น ไกลออกไปนั้นมีเทือกเขาขนาดมหึมามากมาย และยังมีปราสาทยอดแหลมแปลกๆอยู่นับไม่ถ้วนเลย สถานที่แห่งนี้เป็นเนินเขาสูงที่เต็มไปด้วยป่าไม้ ราวกับว่าเป็นโลกในจินตนาการก็ไม่ปาน ที่นี่คือ ที่ไหนกัน หญิงหญิงที่เห็นใบหน้าเล็กๆของท่านประมุขฉงนงงงวยอยู่ ทันใดนั้นนางก็เผยยิ้มออกมาในทันที เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าบอกไปแล้วอย่างนั้นหรือ นี่คือสำนักงานใหญ่ของหอการค้าปาฏิหาริย์ไง เมืองฉีจี ฮะ ที่นี่คือเมืองฉีจีจริงๆอย่างนั้นหรือนี่ หอคอยนำส่งของเมืองฉีจีนั้น อยู่ไม่ห่างจากคฤหาสน์เจ้าเมือง ในตอนนั้นหญิงหญิงก็ใช้เครื่องมือสื่อสารติดต่อกับพี่สาวของนางในทันที เมืองชิงอู่ก็นำเหวยเหวยอันและหนานกงหยุน พร้อมคนอีกหลายคนเข้ามาทักทาย เจ้านาย ท่านกลับมาแล้วหรอ ข้าคิดถึงท่านจะตายอยู่แล้ว หนานกงหยุนรีบทักทายฉูเทียนทันที นางไม่ค่อยจะเขินอายกับเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ต่อจากนั้นนางก็ยิ้มทักทายทุกคนด้วย แล้วก็ยินดีต้อนรับท่านประมุขน้อยที่มาเยือนเมืองฉีจีของพวกเราด้วย ข้ามีนามว่าหนานกงหยุนเป็นคนสนิทของเจ้านายเอง เฮ้เฮ้เฮ้อะไรกัน ไปมีสัมพันธ์กันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ถึงได้เปลี่ยนให้บิดาผู้นี้เป็นคนสนิทได้น่ะ ในขณะเดียวกันเวยเวยอันก็ก้าวออกมาเพียงแค่พริบตาเดียว แล้วก็หายไป แล้วก็มาโผล่อยู่ข้างๆฉูเทียนแล้วก็หญิงหญิง พร้อมกับกล่าวออกมาด้วยความดีใจว่า ตาเกอ หญิงหญิง ที่ข้างนอกนั่นน่ะ น่าอัศจรรย์ใจใช่ไหม ทำไมไม่พาข้าไปด้วย เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมคนผู้นี้ถึงเคลื่อนที่ได้ในพริบตา หรือว่าทักษะมิติงั้นหรือ หยินหลิงซือได้จ้องมองไปยังเหวยเหวยอันหนึ่งครั้งท้ายที่สุดแล้วนางก็ต้องขมวดคิ้วพลังฝึกตนของเอลฟ์ตนนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่านางเลยคาดไม่ถึงเลยว่าหอการค้าปาฏิหาริย์จะมีผู้เชี่ยวชาญที่น่าหวาดกลัวเช่นนี้อยู่นะหญิงหญิงในตอนนั้นก็กล่าวออกมาด้วยอารมณ์ที่ดีอกดีใจ แน่นอนนะสิฉู่เทียนพาข้าไปทั่วทุ่งหญ้าเลยไปยังสถานที่ต่างๆที่ข้าไม่เคยเห็นไปดูดวงตะวันที่งดงามมากๆและพวกเรายังได้ท่องเที่ยวไปอีกหลายที่เลยนะจากนั้นก็เดินทางไปยังอาณาจักรต้าโจว น่าอิจฉาชะมัดเลย สายตาของเหวยเหวยอันแลดูน่าสงสารนางที่เป็นรองเจ้าเมืองฉีจีมีสถานะเท่ากับเมืองชิงอูเมื่อฉู่เทียนไม่อยู่เมืองชิงอูก็มีภารกิจมากมายเมืองฉีจีจึงมีเรื่องมากมายให้นางต้องสะสางนางจึงบ่นพึมพำไปมา นี่ถ้างั้นน่ะหากว่ามีโอกาสหน้าให้ข้าไปด้วยนะข้าเหนื่อยกับป่าแห่งความวุ่นวายนี้เต็มทนแล้ว เอ๊ะอะไรน่ะท่านป้าเฉินทำไมผมของท่านตีหนานกงหยุนได้ร้องออกมาด้วยความตกใจ ทำไมผมของท่านเป็นสีขาวได้อย่างนั้นน่ะ เฉินปิงหยีก็มองเคาะหนึ่งทีไปยังหนานกงหยุน ข้าไม่ได้บอกเจ้าผ่านเครื่องสื่อสารแล้วอย่างนั้นหรอ หนานกงหยุนก็เผยยิ้มออกมาแบบเขินๆก็ข้าต้องการให้คนอื่นประหลาดใจด้วยน่ะ ท่านกลายเป็นหญิงสาวที่ดูสวยแล้วก็อ่อนเยาว์กว่าเดิมมากเลยนะดูเหมือนว่าต่อไปหลังจากนี้ข้าจะไม่สามารถเรียกท่านว่าป้าเฉินได้แล้วสิพวกเราคงต้องเรียกท่านว่าเจียปิงเหมือนกับเจ้านายแล้วสินะ ทุกๆคนนั้นไม่รู้มาก่อนว่าเฉินปิงหยีมีความเป็นมาเช่นไรพวกเขารู้เพียงแค่ว่านางกับหนานกงหยุนมีความสัมพันธ์กันเล็กน้อยหลายปีก่อนหน้านั้นเฉินปิงหยีได้เดินทางมายังตำหนักจักรพรรดิตอนนั้นนางมีอายุเพียงแค่20 ปีและรู้จักกับหนานกงหยุนที่มีอายุ 4-5 ขวบเท่านั้นแน่นอนว่าทำให้หนานกงหยุนเรียกนางว่าท่านป้ามาจนเคยชินดังนั้นการจะเปลี่ยนทันทีทันใดก็ดูกระอักกระอ่วนอยู่ไม่น้อย ตามใจเจ้าเถอะจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ เอาล่ะเอาล่ะ มีแขกมาด้วยค่อยพูดคุยเรื่องอื่นก็แล้วกัน ในเวลานั้นเมืองชิงอู่ก็ได้เดินไปด้านหน้าและอยู่ต่อหน้าของหยินหลิงซือที่กำลังคงงงงวยอยู่พร้อมกับยกมือคารวะ คารวะท่านประมุขหยินข้ารองประธานหอการค้าปาฏิหาริย์และรองเจ้าเมืองฉีจีเมืองชิงอู่ สำหรับชูเทียนที่ได้เสียมารยาทต่อขุนเขาจันทราข้าต้องขออภัยท่านแทนด้วยพวกเราได้เตรียมต้อนรับท่านที่ตำหนักเจ้าเมืองแล้วขอให้ท่านประมุขมากับพวกเราเถอะ หยินหลิงซือถึงกับอกสั่นขวัญหายเลยทีเดียวจ้องมองนิ่งงันครู่หนึ่งจึงกล่าวออกมาว่าแล้วหากว่ากลับไปยังนิกายจันทราธมินจากที่นี่มันก็แค่เพียงพริบตาเดียวอย่างนั้นหรือ เฮ้ยไม่ใช่ว่าน้องสาวประมุขเนี่ยกลัวที่จะไม่ได้กลับอย่างนั้นหรือ ฉูเทียนก็จ้องมองไปยังหญิงหญิงและส่งยิ้มให้ เมื่อเป็นเช่นนั้นให้นางได้ชมเป็นขวัญตาก่อนเป็นยังไงล่ะ รับทราบ งั้นท่านพี่รอข้าสักครึ่งนาทีก็แล้วกัน พวกเราจะเดินทางอย่างรวดเร็วแล้วก็จะรีบกลับมา หญิงหญิงก็คว้าไปยังหยินหลิงซือ จากนั้นก็เปิดการใช้งานหอคอยนำส่ง ท่านประมุขมา พวกเรากำลังจะเดินทางแล้วนะ หยินหลิงซือก็ไม่มีแม้แต่ปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆ ทันใดนั้น หอคอยนำส่งก็ส่องประกายแสงในทันที เมื่อประกายแสงหายไป นางก็พบว่านางได้ปรากฏตัวขึ้นที่ห้องโถงแห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนี้มีองครักษ์เผ่าคนเถื่อนมากมายคอยคุ้มกันอยู่ โอ้นั่นไม่ใช่หญิงหญิงต้าเหรินหรอกหรือ หัวหน้าเผ่าคนเถื่อนเร่งรีบเข้ามาทำความเคารพ ท่านมาต้าเซียทำธุระอย่างนั้นหรือนี่ ฮะ ไม่มีอะไรหรอกทุกคน ไม่ต้องมากพิธี จากนั้นหญิงหญิงก็หันหน้าไปคุยกับหยินหลิงซือ ที่แห่งนี้คืออาณาจักรต้าเซีย ตอนนี้พวกเรากำลังจะกลับไปยังขุนเขาจันทรานะ อาณาจักรต้าเซียหรอ หยินหลิงซือในตอนนี้ราวกับว่าไม่มีเวลาให้สมองของนางได้ทำงานอะไรเลย ไม่นานแสงสว่างจ้าก็ปกคลุมร่างของนางอีกครั้ง ท่านประมุขกลับมาแล้วหรือท่านเป็นอย่างไรบ้าง ท่านประมุขใบหน้าของท่านไม่สู้ดีเท่าใดนักเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ท่านประมุขท่านเป็นอะไรหรือไม่ หญิงหญิงที่มีลักยิ้มสองข้างบุ๋มลงได้ยิ้มออกมาอย่างเฉิดฉายพร้อมกับกล่าวว่า ท่านประมุขท่านเป็นอย่างไรบ้างตกกระจายอะไรหรือไม่ ในตอนนั้นหยินหลิงซือค่อยๆคืนสติกลับมา ไม่เป็นไรหรอกพวกเราจะกลับไปเมืองฉีจีเลยไหม เหล่าสมาชิกทุกคนของนิกายจันทราทมิฬก็ไม่เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย คนทั้งหมดได้หายเข้าไปในหอคอยนำส่งเพียงแค่อึดใจเดียวก็กลับมาก่อนที่จะหายไปอีกครั้งพวกเขาเดินทางไปยังเมืองฉีจีแล้วอย่างนั้นจริงๆหรอเนี่ย ในขณะที่ทุกคนเห็นท่าทางของหยินหลิงซือก็พอจะรับรู้อะไรได้แล้วก่อนที่จะเริ่มพูดคุยกันไปมา ทันทีที่กลับมายังเมืองฉีจีเมืองชิงอู่ก็กล่าวออกไปว่า ประมุขหยินข้าคิดว่าท่านคงจะรับรู้ถึงวิธีใช้งานของหอคอยนำส่งแห่งปาฏิหาริย์แล้ว หอการค้าปาฏิหาริย์ของพวกเรายังมีสินค้าอื่นอีกมากมายหากว่ามีเวลาท่านสามารถทดสอบได้ ใช่แล้วน้องสาวประมุข หนานกงหยุนได้กล่าวออกมาพร้อมหัวเราะชอบใจ หากว่าท่านอยู่ที่นี่อีกหลายวันท่านจะได้เปิดหูเปิดตามากมายเลยท่านจะพบว่าก่อนหน้านี้โลกใบนี้ช่างน่าเบื่อยิ่งนัก ไม่นานทุกคนในเวลานี้ก็ได้เดินทางไปยังตำหนักเจ้าเมือง ฉู่เทียนที่จากเมืองฉีจีไปครึ่งเดือนตอนนี้เมืองฉีจีได้เปลี่ยนไปมากอย่างน้อยที่สุดก็เป็นเรื่องที่ดีขึ้นเมืองชิงอู่ได้จัดการเขตการทำงานตลอดจนควบคุมปรับเปลี่ยนพื้นที่ภายในเมืองให้เจริญขึ้น สถานที่แห่งนี้ได้เปลี่ยนไปราวกับว่าเป็นดินแดนที่เพิ่งมาเยือนครั้งแรกซะด้วยซ้ำ เพราะว่าเมืองฉีจีได้ทำการติดตั้งคอมพิวเตอร์พลังเวทในการควบคุมการทำงานในสถานที่แห่งนี้ จึงทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก หยินหลิงซือก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก นางได้พบว่าภายในเมืองแห่งนี้มีสิ่งก่อสร้างที่ไม่มีเสา มีขนาดความสูง 100 เมตร และมีความยาวถึง 50 เมตร ที่ใจกลางนั้นก็มีกล่องขนาดใหญ่สีดำอยู่เป็นจำนวนมากด้วย นี่เป็นไปได้อย่างไรกันเนี่ย พวกเขาสามารถสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไรกัน